ขนมระเบิด
ใครแพ้โดน ดีดหนังยางอ่ะหันไปหันไป ตุ้มตุ้มตุ้ม อ่ะ
ปุ้มปุ้มปุ้ม มา
ระเบิดกลัวไหนนะ
<laughs> ฉันก่อนก็ได้
รอดเลียนแบบเลียนแบบมันเลียนแบบ
รอ
รอดอีกแล้วเลียนแบบ
นอด น้องไม่ได้วางมุมหรอ
รอดไหม
น้องมันวางตรงไหนวะ ตรงนี้มันต้อง
ตูม เลียนแบบมันเลียนแบบ
ตูม <laughs> เอาลองขอบ
รอด ขอบเหมือนกัน
ตูม
<laughs> ตูม
เหลือที่ไม่เยอะเท่ากัน
<laughs> มา
ตูม
เจ็บ เจ็บ ขึ้นแนวเลยคนดู